สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับ จากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ ตอนนี้นะครับก็บ่าย 2กว่าแล้วนะครับ รู้สึกหิวครับ เพราะว่าเรากินตอนประมาณ 10 โมง 11 โมงนะครับ ก็คิดว่าจะควบให้เป็นมื้อเที่ยงก็ไม่ได้ รู้สึกหิวก็เลยอ่ะเดี๋ยวไปเซเว่นก็ได้มาม่ามาถ้วยหนึ่งแล้วก็ข้าวมาถ้วยหนึ่งแล้วก็เจอไส้กรอกอีสานอยู่ข้างทาง ก็ซื้อมาสองไม้อ่ะเราก็มากินมื้อเที่ยงกันอีกมื้อหนึ่งนะครับ ทุกคนว่าจะไม่กินนะ แต่ว่าท้องมันหิวเนาะเพราะว่าเรากินไปแค่มื้อเดียวนะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ครับนี่นะทุกคนนะครับ ก็ได้กินอีกรอบนึงเนาะแต่ก็กินไม่ได้เยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนนะครับอ่ะ FC ครับ เดี๋ยวก็มากินข้าวมื้อเที่ยงๆบ่ายๆด้วยกันเนาะก็ท้องมันหิวเนาะก็กินดีกว่า ครับทุกคนครับมากินข้าวด้วยกันนะครับ เป็นมื้อช่วงระหว่างบ่ายเลยนะครับ ทุกคนอ่ะเราก็ได้อยู่กับรีสอร์ทเนาะนะครับอ่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับ ของวันนะครับผมนะฮะมามาม่าอันนี้11 บาทนะครับ มาม่านานๆกินทีอร่อยครับอืมอืมอืมอันนี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ อืมอือหืออันนี้ครับไฮไลท์ครับ นั่นก็คือไส้กรอกนี่นะครับวิธีการกินก็กินคู่กัน อืมอืมบางคนเขาก็กินเล่นนะ แต่ผมอะคือเรากินกับข้าวก็ได้ครับ อืม ผักกรอบ โคราชนะครับ ก็วันที่ 14 กันยายนนะครับ ก็จะได้มาอีกนะครับ ที่โคราชนะ ชาวโคราชเจอกันวันที่ 14 กันยายนนะครับ เดือนหน้านะครับ เดือนนี้คือผ่านไปแล้ว อือหือ <coughs> ยังโชคดีนะครับ FC ที่มีเซเว่นนะครับ อยู่ใกล้ๆเรา มีปั๊มปตทนะครับ คือแบบว่าเวลาเราหิวเนี่ยนะครับ เราก็ไปซื้อกินได้นะครับ <coughs> ผมก็ไม่รู้นะครับ มีใครเป็นเหมือนผมบ้างนะครับ กินอาหารตามสั่งบ่อยๆ มันเบื่อครับ พูดเรื่องจริงครับ มันเบื่อจริงๆนะครับ แล้วยิ่งเจอเจ้าที่แบบใส่น้ำมันเยอะๆ โอ้โห นะครับ ผมนี่คือเคยเจอร้านหนึ่งผัดน้ำมันซะเยิ้มเลยนะครับ คือแบบไม่รู้ที่ไหนผมจำไม่ได้เอาใส่กล่องมาเนาะ ขนาดเอาใส่กล่องมาน่ะ ยังน้ำมันยังมาเยิ้มอยู่ข้างนอกกล่องเต็มเลย ผมเขี่ยกินแค่เศษเนื้อนะครับ อ๋อ จำได้แล้ว ผัดกะเพราไก่ ไข่ดาวก็ทำไม่สวย คนเจียวไข่ดาวอ่ะ ทอดไข่ดาวอ่ะ ไม่เหมือนไม่ตั้งใจเจียวอะนะ ไข่ดาวไอ้ตรงกลางมันต้องกลมๆสวยๆใช่ไหม อันนี้คือเละเลย บอกเอาแบบยางมะตูมไม่ค่อยสุก อันนี้คือสุกเลยครับ อื้อหือ ไส้กรอกอร่อยครับ กินคู่ผักอร่อยมาก มาม่าเนี่ยคือเรายังได้ซดน้ำร้อนๆนะครับทุกคน <coughs> นะครับ อยากกินน้ำซุปก็คือมาม่าก็ยังได้ แหม่เกือบซดผิดจังหวะ <laughs> ถ้าผิดจังหวะจะเกิดอะไรขึ้น สะอึกครับ กระอักนะฮะ ผักหมดแล้ว โห ลุงนี้ขอพริกมาเพิ่มก็ดีอะนะครับ พริกอร่อยครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ อร่อยครับ อารมณ์ก็เหมือนข้าวกล้องนั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันมีความนุ่มกว่า อื้อหือ อิ่มครับทุกคน กินง่ายๆครับ แค่นี้แหละนะครับ ตอนเย็นผมไม่กินแล้ว อันนี้เรากินช่วงบ่ายแล้วนะ บ่าย 2 แล้วเนี่ย กินเสร็จแล้วนะครับ ก็จะใส่ถุงนะครับ ใส่ถุง ครับ เราก็ต้องเก็บขยะนะครับ ดีนะครับ เขามีทิชชู่ให้ <coughs> คนเราเนาะ มันมีชีวิตอยู่ก็ต้องด้วยการกินนะครับทุกคน เป็นไปไม่ได้ที่เราจะมีชีวิตอยู่แบบไม่ต้องกินอะไรเลยนะ อิ่มทิพย์ เราไม่ได้เหมือนเทวดาเนาะ แต่ว่าการกินอ่ะ ก็กินอย่างพอดีนะครับ กินอย่างพอดี อย่ากินเยอะมาก หรือกินน้อยเกินไปก็ไม่ดีต่อร่างกาย ร่างกายได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ กินเยอะก็ไม่ดี กินน้อยไปก็ไม่ดี ต้องกินให้พอดีนะครับ แล้วเราก็เก็บ อ้าว ตัวนี้ก็จะเก็บเอาไว้ตรงนู้นนะครับ แต่ว่าตรงนี้คือเอาไว้ข้างๆ ก็ได้นะครับ ก็โอเคแล้วเนาะทุกคนเนาะ เราก็ได้กิน ก็คิดซะว่าเป็นมื้อกลางวัน เพราะว่าเราเมื่อเช้าน่ะ เรากินไปมื้อกึ่งเที่ยงนะครับ ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับ แมงกะบี้ก็ได้กินมื้อกลางวันไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็มื้อเย็นก็กินอะไร นี่ครับ ตระกูลถั่ว อันนี้ถั่วลันเตา <coughs> อันนี้ถั่วลิสงนะครับ นี่ ถั่วลิสงอบเกลือนะครับ อันนี้ถั่วลันเตานะ อบ ถั่วลันเตาอบนะครับ ตระกูลถั่วมันก็มีอยู่หลายอย่างนะครับทุกคน ผมก็ขาดอย่างเดียวแหละครับ ขาดการออกกำลังกาย ถ้าเราได้ออกกำลังกายมันจะดีกว่านี้อีกนะครับ แต่ตอนนี้คือยังไม่มีช่วงเวลาที่ได้ออกเลยนะครับ แต่พยายามที่จะควบคุมอาหาร ก็ดีใจนะครับ ที่ผมไปถ่ายลิเกแล้ว FC บอกว่าตัวจริงอ้วน ไม่ใช่ตัวจริงอ้วน ในคลิปนะอ้วนสมัยก่อนอ่ะ เดือนก่อนๆเนาะที่ผมยังไม่ลดอ้วน แต่พอ FC ไม่เห็นตัวจริง ที่ผมถ่ายคลิป FC ก็ชมว่าหล่อนะครับ ไม่ได้อ้วน นี่แหละครับก็คือประโยชน์ ที่เราคุมอาหารนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าน้ำหวานผมไม่เคยแตะเลย ผมกินแต่น้ำเปล่านะครับ อาหารมันๆหรือเนื้อสัตว์ที่ติดมันเนี่ยผมก็ไม่กินนะครับ หลีกเลี่ยง แม้กระทั่งกาแฟนะครับ กาแฟเราก็กินที่แบบเป็นกาแฟดำนะ แต่ก่อนไม่เคยกินนะครับ กาแฟดำแต่ก่อนผมยังสั่งกาแฟใส่น้ำตาล1ช้อน หรือ2ช้อน หรือเขาเรียกว่าหวานน้อย ถ้าเราบอกว่ากาแฟเอาหวานน้อยเขาก็ยังใส่นม ใส่น้ำตาลให้อยู่นะครับไอ้คำว่าหวานน้อยเนี่ยมันไม่มีจริงหรอกครับ บางร้านก็หวานหวานนะครับ บอกว่าหวานน้อยนะฮะถ้าบอกว่ากาแฟดำเนี่ย คนทำจะเข้าใจ ก็คือวิธีการชงก็ชงแบบอย่างนั้นไปเลยครับ ไม่ต้องผสมอะไรนอกจากเม็ดกาแฟใส่น้ำร้อนชงใช่ไหมเม็ดกาแฟคั่วบดชง แล้วก็น้ำที่ได้มาจากการกรองก็เป็นกาแฟดำแล้ว ระดับความหวานระดับน้ำตาลไม่ต้องเติม เพราะว่ากาแฟดำมันบอกง่ายดีนะครับ ก็ตามนี้นะครับ FC นะครับ ตอนนี้แมงกะบี้เหลือแค่การออกกำลังกายเท่านั้น คือผมก็อยากมีกล้ามนะ อยากมีซิกแพคนะครับ ตอนนี้คือเราไม่มีเลย มีแต่ยังมีพุงอยู่ มันยังเหลืออยู่นะครับ ทุกคนนะครับ หน้าอกก็คือยุบเยอะเลยนะครับ คอนี่ไม่อยู่แล้วนะครับ แต่ก่อนนี่คอเป็นแบบเป็นป้องเลยนะเนี่ย เวลาเราทำอย่างนี้ปุ๊บโอ้โหนะครับ คอนี่แบบย้วยเต็มเลยนะครับ ก็คือเราอายุเยอะแล้วเนาะทุกคนเนาะนะครับ แมงกะบี้ก็ไม่ใช่เด็กแล้วนะ ก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ ก็เรารู้แหละว่าวัยเราเนี่ยก็กำลังเข้าสู่ช่วงปลายๆแล้วนะครับวัยรุ่นปลายๆคือวัยรุ่นไม่เหลือแล้วนะครับ ก็เป็นผู้ใหญ่เริ่มเข้าช่วงปลายแล้วเนาะนะครับ ก็ต้องเรียนรู้กับชีวิตอยู่กับตัวเองนะครับ ผมถึงบอกกับ FC ว่าไม่มีที่ไหน มีความสุขเท่าที่บ้านของเรานะครับ เราใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านของเรานะครับ มีความสุขที่สุดนะครับ คุณจะไปทำงานที่ไหน คุณจะไปเที่ยวที่ไหน สุดท้าย คุณก็ต้องกลับมาอยู่ที่บ้าน จริงไหมนะครับผม เพราะฉะนั้นผมคิดว่า อยู่ที่บ้านแล้วมีความสุข ก็ทำให้ชีวิตเราเน่ะสุขภาพจิตดีนะครับ แต่ว่าครอบครัวไหนที่อยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตา พ่อแม่ลูก ปู่ย่าตายาย จงรักษานะครับ จงรักษาให้ดีนะครับ คืออย่างผมเนี่ย ก็คือพ่อผมเสียไปแล้วใช่ไหม พี่ชายก็เสียอีกคนนึง ก็คือตอนนี้ครอบครัวมันคือมันเหมือนแบบเสาหลักมันหักไปแล้วเนาะนะครับ ก็เหลืออยู่ในสมาชิกในครอบครัวเหลือไม่กี่คนนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่า ถ้าคุณยังมีพ่อแม่น่ะ คุณน่าอิจฉาที่สุดนะครับ สำหรับผมก็อย่างที่บอกก็เหลือแค่แม่คนเดียวนะครับ คือในอนาคตเราก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะ เพราะว่าเราเกิดแก่เจ็บตายได้กันทุกคนนะครับ วันนี้เรายังคุยกันอยู่ แต่ว่าวันข้างหน้าเราอาจจะยังไม่ได้คุยกัน หรืออาจจะไปก่อนอะไรประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ คือแมงกะบี้ก็พูดเป็นการหลักธรรมนะครับ FC อย่าไปคิดมาก ผมก็พูดเสมอแหละให้เราปลงซะ ชีวิตมันก็เท่านี้นะครับ ชีวิตมันก็เท่านี้แหละ มันไม่มีอะไรหรอกนะครับ ความสุขอยู่ที่ใจ อย่างผมมาตามลิเกน่ะ มันเปลืองเงินไหม เปลือง แต่ว่าถามว่าผมมีความสุขไหม มีความสุข มีความสุขที่ได้ตามลิเก ก็สุขมันอยู่ที่ใจไงนะครับ แต่ว่าการเงินเราก็ต้องดูเนาะนะครับ ถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องตามเนาะทุกคนเนาะนะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ